สวัสดีครับผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิวฟุตบอลรอนซาอุดิ ลีกนะครับนัดที่ เก้า ระหว่างทีอักดูดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลฮิลาลนะครับซึ่งจะเตะกันในคืนวันเสาร์นะครับตอน สี่ทุ่มนะครับของเวลาประเทศไทยนะครับเตะกันที่สนามปรินซ์ฮาร์ดรูบินอับดุลอาซิสปอร์ตซิตี้สเตเดียมนะครับสนามเหย้าของอัลอัคดูดนะครับความพร้อมทีมเจ้าบ้านอัลอัคดูดนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า นะครับมีคะแนนเหนือโซนตกชั้นแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นนะครับแล้วก็อัลอัคดูดเนี่ยเป็นหนึ่งในสองทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดในลีกนะครับหลังจากผ่านไปแปดนัดนะครับยิงไปได้แค่ ห้า ประตูเท่านั้นเองเท่ากับสโมสรอับฮานนะครับแต่ว่าการเสียประตูเนี่ยถือว่าก็ยังเสียน้อยมากๆนะครับ สำหรับทีมที่อยู่ในกลุ่มท้ายตารางเนี่ยนะครับยังเสียประตูอยู่ในเลขหลักเดียวนะฮะในขณะที่ทีมกลางตารางนะครับหรือหลายๆทีมเนี่ยเสียประตูมากกว่าทีมอัลอัคดูดนะครับเยอะว่าแสดงว่าทีมอัลอัคดูดเนี่ยเหนียวแน่นมากนะครับเสียประตูไม่มากเลยนะครับใช้ได้เลยทีเดียวในส่วนของเกมรับนะครับในส่วนของทีมอัลฮิลาลนะครับฉลามบลูเวฟนะครับตอนนี้เนี่ยจากสถานการณ์นะครับจบที่ แปด นัดในลีกตอนนี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งนะฮะถึงแม้จะมีสะดุดในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนะครับแล้วก็เกมที่เสมอกับดามักไปนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยทางเนย์มาร์นะครับซึ่งได้ลงเต็มๆ เก้าสิบ นาทีแล้วเนี่ยก็เริ่มปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับการประสานงานของเขานะครับกับมิโตวิดอัลดอซารีหรือว่ามัลคอมนะฮะถือว่าเป็นเกมบุกที่น่ากลัวจริงๆนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจทั้งสองทีมนะครับสถิติในบ้านของอัลดูดฤดูกาลนี้เนี่ยเล่นในบ้าน สี่ นัดแพ้รวดเลยนะครับในขณะที่อัลฮิลาลสิบเอ็ด เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ในทีมเป็นทีมเยือนเนี่ยอัลฮิลาลยิงได้ทุกนัดเลยนะฮะส่วนอัลอัคดูดนะครับเล่นในบ้านมีสถิติการยิงประตู หนึ่งจุดห้า ประตูต่อนัดนะครับอัลฮิลาลเป็นทีมเยือนนะครับจะยิงได้ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับอัลอัคดูดก็จะมีซาเวียกอตวินนะครับปีกทีมชาติไนจีเรียที่ย้ายมาจากคาสเปียนะครับจากลีกโปรตุเกสด้วยค่าตัว สองล้านห้าแสน ปอนด์นะครับเมื่อต้นเดือนขออภัยครับ สองล้านห้าแสน ยูโรเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับเล่น สี่ นัดยิงประตูไปแล้ว หนึ่ง ประตูนะครับจะดูว่า จะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนอัลฮิลาลนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> บอกได้เลยว่าสตาร์เต็มทีมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์นะครับมิโตรวิชนะครับซาเลมอัลดอซารีทีมชาติ ซาอุดิอาระเบียนะครับเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชนะครับหรือแม้แต่ กองหลังนะครับก็คาริดูโคลิบารีก็ยังอยู่กันครบนะฮะสิบเอ็ดตัวจริงที่น่าจะได้ลงเล่นนะครับอัลอัคดูดนะครับจอร์จอัลเบโตโลโบนะครับเมโดกาผู้จัดการทีมของอัลอัคดูดเนี่ยมีหลายแผนการเล่นมากนะครับแต่ว่าเวลาเล่นกับทีมใหญ่ๆเนี่ยจะเน้นตั้งรับนะก็จะเป็น ห้า สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูนะครับเปาโลวิกเตอร์นะฮะอันนี้น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับกองหลังห้าคนนะครับที่พร้อมจะเอ่อเรียกได้ว่าป้องกันการโจมตีจากทางอัลฮิลาลนะครับก็เริ่มจากแบ็คขวานะครับฮัสซันอัลซับดานีนะครับกัปตันทีมนะครับกองหลังตัวกลางสามคนนะครับประกอบไปด้วยโซโลมอนโคคิวิเลียนะครับทีมชาติจอร์เจียอังเรโบคานะครับทีมชาติโรมาเนียแล้วก็ซาเอ็ดอัลรูเบนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายจะเป็นอวัตฟารัชนะครับกองกลางสี่คนนะครับมิดฟิลด์ทางฝั่งขวานะครับอเล็กซ์โคลาโดนะครับนักเตะชาวสเปนปีกซ้ายนะครับตัวหลักนะครับซาเวียกอตวินของไนจีเรียนะครับแล้วก็มีนะครับบูลาวาเป็นกองกลางตัวรับนะครับแล้วฟอรินทานาเซ่เป็นกองกลางตัวรุกนะครับกองหน้าตัวเป้านะครับของทีมใช้เรอันเดทาเวมบ้านะครับกองหน้าจอมเก่านะครับที่ยืมตัวมาจากอัลทาวอนนะครับในส่วนของอัลฮิเรานะเตะหลายคนเนี่ยนะครับเพิ่งจะเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับน่าอาจจะได้พักบ้างในเกมนี้นะโดยผู้จัดการทีมจอร์จเคซุสนะครับน่าจะใช้แผนประจำทีมที่ใช้ประจำประจำอยู่ก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยผู้รักษาประตูนะครับจะกลับมาเป็นโบโนอีกครั้งนะครับตัวทีมชาติโมร็อกโกกองหลังสี่คนนะครับตัวที่แบ็คขวาที่ได้พักมาอย่างสะอาด อับดุลฮามิดนะครับจะกลับมาเล่นบ้างนะครับแบ็คซ้ายน่าจะลองใช้นัสเซอร์อัลดอซารีบ้างนะครับที่ไม่ได้เล่นมาสองนัดนะกองหลังตัวกลางนะครับอาจจะเป็นคูลิบารีนะครับยืนคู่กับอาลีอัลนะครับบูลาไฮนะกองกลางตัวรับสองคนนะครับดูเบนเนเวสและเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชนะครับจะได้กลับมายืนกันอีกครั้งนะครับสามประสานแนวรุกเนี่ยโอ้จริงๆแนวรุกเนี่ยอันนี้ต้องเลือกนะว่าหลายคนนะว่าจะใช้ใครนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นมาลคอมนะครับแล้วก็มีซาลิมอัลดอซารีนะครับกองหน้าตัวเป้านะครับอาจจะใช้มิโตริชไปก่อนนะในขณะที่เนย์มาร์อาจจะได้พักก่อนนะครับสตาร์ทในมานั่งสำรองทัศนะนะครับนัดนี้นะครับทาง ทีมงานเอมี่ของเราเนี่ยมองว่าอัลฮิลาลจะบุกมาชนะอย่างน้อยสองต่อหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะเป็นสองต่อศูนย์ก็ได้นะครับแล้วก็ ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงวันนี้นะครับหากใครที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยฝากติดตามนะครับฝากคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับบอลลีกซาอุนะครับกับเพจไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับเราจะมีการวิเคราะห์นะครับมีการพรีวิวก่อนเกมอย่างเงี้ยอย่างสม่ำเสมอนะครับยังไงวันนี้ผมแอดมินเฟรนนะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปได้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ